ใครจะไปคิดเลยครับว่าเด็กหนุ่มตัวเล็กๆคนหนึ่ง ในวันข้างหน้าเขาจะได้กลายมาเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้บุกเบิกการเลี้ยงช้างแบบธรรมชาติคนแรกของประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่อายุยังน้อย แต่น่าเสียดายที่ชีวิตของเขานั้นแสนสั้น ก่อนจะทันได้เห็นความฝันและความตั้งใจของตัวเองนั้นสำเร็จ นี่คือเรื่องราวของซากาโมโตะ เทสึมุ ควาญช้างญี่ปุ่นคนแรก เทสึมุเป็นเด็กใจดี อ่อนโยน ที่รักสัตว์มากแทบจะทุกชนิดเลย เหตุผลหลักๆที่เขารักสัตว์ก็คงเพราะปัญหาในครอบครัวที่เขามักจะเห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน แม่ก็มัวแต่ยุ่งแต่กับงาน ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเขา และเหตุผลที่สำคัญมากเลยก็คือ เทสึมุมักจะถูกเพื่อนที่โรงเรียนกลั่นแกล้งเป็นประจำ สัตว์จึงเป็นที่พึ่งทางใจเพียงอย่างเดียวของเขามากกว่ามนุษย์เสียอีก ครั้งแรกที่เทสึมุได้พบกับเจ้าแรนดี้ เขาก็รู้สึกใจเต้นแรงมาก จนแทบอยากกระโดดโลดเต้นเลย เพราะเขาตื่นเต้นและดีใจมากที่ได้มีช้างเข้ามาเป็นสมาชิกเพิ่มในครอบครัวซากาโมโตะ กิจวัตรในทุกๆวันหลังกลับจากโรงเรียนของเทสึมุ คือการโยนกระเป๋าและวิ่งปรี่ตรงไปเล่นกับเจ้าแรนดี้อย่างไม่มีเบื่อ และแรนดี้ก็ดูจะผูกพันกับเทสึมุมากเช่นกัน ไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เทสึมุสนใจและจริงจังได้ไปมากกว่าเรื่องช้างอีกแล้ว ทำให้หลังจากจบการศึกษาชั้นประถม เทสึมุในวัย 12 ปี จึงตัดสินใจไม่เรียนต่อในระดับชั้นมัธยม และแน่วแน่ที่จะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่ประเทศไทย บ้านเกิดของเจ้าช้างแรนดี้ เพื่อเข้าฝึกฝนเป็นผู้ฝึกช้างอย่างเต็มตัวที่ศูนย์ฝึกเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเวลานานถึง 2 ปี วันเวลาผ่านไป หลังจากฝึกฝนจนสำเร็จการศึกษา เทสึมุก็เดินทางกลับมาที่ประเทศญี่ปุ่น นำวิชาความรู้ที่ได้ร่ำเรียนจากประเทศไทย มาฝึกฝนเจ้าช้างแรนดี้ และช้างเชือกอื่นๆ ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวซากาโมโตะ และในที่สุดเทสึมุก็ได้เป็นควาญช้างอาชีพชาวญี่ปุ่นคนแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่น ในวัยเพียง 14 ปีเท่านั้น เขาได้เป็นตัวแทนผู้เผยแพร่ความตระหนักรู้ในคุณค่าของช้าง ซึ่งเป็นสัตว์ประจำชาติไทย และยังเป็นสัญลักษณ์แห่งสะพานเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทยอีกด้วย เทสึมุมักจะชอบพูดอยู่เสมอว่า เขาไม่ต้องการเห็นช้างเป็นเพียงเครื่องมือที่มอบความอบอุ่นให้เพียงแค่มนุษย์ แต่ชีวิตของพวกมันกลับต้องตายอย่างโดดเดี่ยวและเหน็บหนาวในคอกช้างคอนกรีตอันคับแคบ ด้วยการดูแลแบบผิดๆ เป้าหมายของเขาคือต้องการเลี้ยงดูช้างอย่างมีหัวใจ เขาอยากสร้างสวรรค์ที่ให้ช้างเหล่านี้ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ตราบจนถึงบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตพวกมัน แต่น่าเสียดายที่เด็กหนุ่มผู้มีอุดมการณ์งดงามผู้นี้ กลับมีชีวิตที่แสนสั้น ไม่ทันได้เห็นความสำเร็จที่เขาตั้งใจสร้างไว้ ในปี 1992 เทสึมุในวัย 20 ปี ได้เกิดประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิต สร้างความโศกเศร้าให้กับทั้งคนในครอบครัว